อืม ปักหลังหลุดอีกแล้วเนาะ โดนโดน โดนโดน โดน โดน อยู่เด้อ อืมเนี่ยโดน โดน โดน โดนสวัสดีครับเจอกันนี่แหละกับนายหัวครับผม พาพี่น้องมาเลาะยิงป่าคือเก่าเมื่อนี่ยิงป่าไปลาบแรง นี่ครับมากับพร้อมกับหนังกระติก น้ำใหม่กับลูกดอกสามสิบกรัม นี่ครับผมไม้ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมไม้น้ำไหลไม้คล้อง ไม้น้ำไหลนะครับผม เราไปลุ้นเมื่อน้ำกันว่าจะมีโตป่ะ มื่อนั้นก็มาจัดอยู่นี่เราไป เรามื่อนี้มาซ้ำไม้เก่าครับผมว่าจะมีว่าไปเห็นน้ำกันไปแล้วมึงเลย ลมแห้ง มาแล้ว มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วคุณ ไปลาบจากโตสินี่ได้ปะ โอ้ไงนี่ตุน พูดอ่ะเด็กน้อยยิงจับจับอยู่ครับ ทีมงานน่ะ อืมถือป่ะเนี่ย ถือแล้ว ถือแล้วครับถือแล้ว นี่นี่นี่โดนโดนโดน โดนแล้วโดนแล้ว อืม โดนแล้วครับโดนแล้ว โอ้หลุด โอ้หลุดครับ หลุดซ้ำเสียดายแต่ว่า โดนโดน โดนโดน โดน โดน อยู่เด้อ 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 มืดเลยค่ำเลยครับอากาศเริ่มค่ำแล้ว ก็เลยสง มืดมันเห็นเบื้องยากแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ถูกความงามนี่แหละ ใครได้นี่ ได้แล้วครับผม เนี่ย ปลาในครับผม โอ้ใส่งามอยู่ ไข่เต็มท้องเลยเนี่ย นี่ครับผม หนึ่งแต้มมาแล้วครับผม ใส่ไว้นี่ก่อน เนี่ย ไม่แต่ว่า โอ้ยโดนวะโดน โดนโดนโดน เอาหลุด หลุดอีกไหมพี่น้อง หลุดครับ เอาก็หลุดดูดูแท้ หลุดหลาย อืม ปักหลังหลุดอีกซะเนาะ นี่ครับแต้มสองมาแล้วพี่น้อง โอ้คุณน่ะเสียงเพิ่นดึงอยู่นะคุณน่ะ มาแล้วครับแต้มสองมาแล้ว ผมแต้มที่สอง นี่สองแต้ม อันนี้ก่อน อืมไปเสียงมันต้องพี่น้องไป หายหมดเหรอ อืมเนี่ยโดน โดน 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 ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ใหญ่เลย ใหญ่เลยตัวนี้แม่เป่งเลยนะ พูดอ่ะใหญ่เลยครับยักษ์เลยตัวนี้ สามโลครับผมตัวนี้ ไงเนี่ย โอ้ยพี่น้อง ไงเลยตัวนี้ <laughs> ตัวไข่เต็มท้อง ไข่เต็มท้องแล้วครับผม ไงเลยตัวเนี้ย นี่ <laughs> พอเลยพี่น้องบ้านี้ นี่ครับ ไงเลยตัวเนี้ย มาเอารถมาเลยมาพอแล้ว มัด นี่ครับผม อืม บอกเลยป่ะนี่ เพี่ยตกไงเลยพี่น้องมึงลูกตัวนี้ ทะลุไปบ่ไม่ใช่ทะลุบ่โอ้คนหมานมาแล้วเด้ทีมงานน่ะ ครับผม ตัวหนึ่งอ่ะโอ้รอเลย เอ๊ะ เอาลงพี่ดับรถก่อน ยิงถึกเตี๋ยตัวหนึ่งเตี๋ย เออแน่นอน
จับได้วะ หรือเปิดรอบเลย
วางก่อนวางให้ก่อนโอ้คือเห็ดสกปรกแค่เอาหยาออกเนี่ย ใส่มึงดู โอ้โอ้ปลาหมูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาพี่พี่เอามาเทใส่พี่มัดเทนี่เทนี่ เทนี่เออเทนี่โอ้ได้ปลา ให้เบิ่งดูของผลงานดูโอ้ปลาหมู เอาถ่ายคลิปให้ไอ้เนี่ย อ่านี่พี่น้อง นี่ครับผม ผลงานใช่แต่เห็น นี่ผลงานเอาเอาแค่นี้พอมือนี่ อันนี้ปลาหมูนี่แพงขนาดนี้นี่นี่ปลาพวกนี้บ่มีเกล็ดครับผมมาเบิ่งใกล้ๆบ่มีเกล็ดเลยคือคือมันจะเป็นคือตั้งปลาตะเพียนครับผม ซุ้มนี่แซ่บเป็นปลาหมูนี่ซุ้มนี่แซ่บ นี่ครับผม นี่ตัวหนึ่ง นี่ผลงานของมือนี่ ตัวนี้ตัวผู้เอาขึ้นดู
ก็
นี่ครับผม นี่ครับผมตัวนี้ โอ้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  โอ้หารู้หารู้ได้วะ
ได้ได้
นี่ นี่ครับผม มันมีหม่องกดไทยรูปกดไทยนะ
กดมองไหน อ่ะ
ไปไป
ฮะ
นี่ครับผมผลงานของมือนี่สี่สี่ตัวงามครับพี่น้อง สี่ตัวงามเลยครับผม เนี่ย เอาอีหยังลูกดอกคือบ่เอาออก
นึกออกไหมเนี่ย
โอ้ยเขาลุกเข้าไปแล้ว
หัน ชิบหายแล้ว
นี่ครับผมโอ้ปลาหมูได้ปลาหมูไง เนี่ย นี่ผลงานของ เอาพี่น้องคิดว่าประสบความสำเร็จครับผมมือนี่สี่แต้ม ไงหาโลหกโลเจ็ดโลคนละตัวเนี่ย ไงครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นปลาบุมีเกล็ด เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ ฝากไว้ซ้ำนี่แหล้วครับค่ำแล้วเดี๋ยวจะไปเฮ็ดลาบกินครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ